สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะ มีอะไรนะคะ ความในใจที่อยากจะบอกคุณ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นแค่ผู้อ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนะคะนำไปตัดสินความสัมพันธ์เรื่องราวใดๆในชีวิตนะคะ การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ หรือว่าเหมือนฟังนิทานเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ ใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ ไลน์ แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ และในคลิปนี้นะคะทรายก็จะประชาสัมพันธ์นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้มีกิจกรรมที่เป็นวันเกิดของทราย ก็ อยากจะแจกนะคะแพ็กเกจดูดวงส่วนตัวฟรีนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเข้าไปนะคะร่วมกิจกรรมที่หน้าเพจ Nymph Magician มนนางไม้นะคะ เข้าไปอ่านกติกานะคะ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะคะทรายใส่ลิงก์ของเพจไว้ที่ใต้กล่อง description ด้านล่างแล้วเรียบร้อยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวตนของคนคนนั้นนะคะ ที่เขาอยากจะบอกความในใจของคุณราศีกุมนี้ เป็นใคร พลังงานของหนึ่งเจ้าชายถือเหรียญนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคน ธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภราศีกันหรือว่าราศีมังกร อืม พลังงานของห้าเออเจ็ดเจ็ดไม้เท้านะคะโทษที พลังงานของ Judgment พลังงานของอัศวินถือไม้เท้า พลังงานของ The Magician นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างหาเงินเก่งนะ นะคะเป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนที่ สู้ชีวิตแล้วก็ไม่ค่อยยอมคนนะคะ เขาเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวนะคะ ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะคะ เป็นคนที่ทำงานอยู่ไกลจากคุณก็ได้นะคะ อ่าอัศวินถือไม้เท้านะคะ ต้องเดินทางตลอดนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ในระยะไกลกับคุณ เขาเป็นคนที่แบบ นักวางแผน เป็นคนเจ้าเล่ห์อยู่พอสมควร เป็นคนพูดเก่ง อ่า เป็นคนที่แบบพูดแล้วดูน่าเชื่อถือนะคะ อ่า เป็นคนที่ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ต้องไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถานะคะ เขาจะเป็นคนที่อยากได้อะไร เขาจะต้องได้ เขาจะต้องไขว่คว้ามาให้ได้ จะต้องทำให้สำเร็จนะคะ คนคนนี้ แต่บางทีเขาก็ยังมีนิสัยแบบ เหมือนเด็กบ้างนะคะ ในบางเรื่องนะคะ เช่นเรื่องของการใช้จ่ายเงิน อืม นะคะ เขาจะใช้จ่ายเงิน แบบที่เรียกว่า เพื่อความสุขของตัวเองอย่างไม่ยั้งคิดนะคะ อะไรที่ทุ่มไปให้กับความสุขเขาเนี่ย เขาจะใช้ใช้ใช้นะคะ คนคนนี้ เดี๋ยวเรามาดู ความในใจนะคะ ส่วนลึกนะคะ ส่วนลึกๆของเขาเลยนะคะ ความในใจส่วนลึก ของเขา แปดไม้เท้า The Hangman สิบ ดาบ หกดาบ Strength นะคะ ความในใจลึกๆของเขาเลยเนาะ อืม จริงๆอ่ะ เขา เขาก็อยากที่จะดีลกับคุณคุยกับคุณนะ สิ่งที่เขาคือเขาอยากจะขยายหรือว่าพัฒนานะความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เนี่ยอยากจะ ออกไป ล่องทะเลนะคะ อยากจะไปกับคุณแหละ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ อืม สิ่งที่อยู่ในลึกๆในใจของเขาเนาะ แต่ว่ามันเหมือนยังติดบางอย่างนะคะ The Hangman นะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่เขายังแก้ปัญหาในตัวของเขาเองไม่ได้ ไม่ใช่ปัญหาของคุณ แต่เป็นปัญหาของเขานะคะ มันมีบางอย่างที่ทำให้เขาเหนื่อยล้านะคะ มีปัญหามากเลยนะคะ อืม ขอขยายนะ สามไม้เท้า เขามองคุณแบบอยู่ตลอดนะคะ มองคุณจากไกลๆนะคะ มองคุณจากฝั่งที่อยู่ไกลๆนะคะ สองดาบ เขารู้สึกลังเลนะคะ เออ ว่าถ้ามาสานสัมพันธ์หรือมาใกล้ชิดคุณนะคะ หรือบอกอะไรไปเนี่ย มันจะมีความไม่แน่นอนอะไรเกิดขึ้น เขาอาจจะกลัวนะคะ เออ เขาอาจจะกลัวว่าคุณอาจจะไม่ตอบตกลงเขาก็ได้เนี่ย พระราชาถือ ดาบ นะคะ เขาอาจจะกลัวคุณฟาดดาบใส่เขาก็ได้เนาะ นะคะ เขากลัวคุณเชิดใส่เขานะคะ อ่า นี่คือส่วนลึกๆในใจของเขานะ เขากลัวว่าคุณจะทำร้ายหรือว่าหักอกเขาก็ได้นะคะ มาดูที่สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนั้นคืออะไร ห้าไม้เท้า อืม เขาอยากบอกว่า ถ้าเขาเข้ามาเนี่ยหาคุณเนี่ย เขาน่าจะต้อง ฝ่าฟันนะคะ ฝ่าฟันคนรอบข้างของคุณอะหรือว่า คุณน่าจะมีด่านอยู่นะคะ เออ สามเหรียญ เจ็ดถ้วย พระราชาถือเหรียญ Judgment เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เขา อืม มิน่าล่ะ เขาถึงลังเลใจเนาะ ทั้งที่เขาอยากจะขยายความสัมพันธ์กับคุณนะ ในส่วนลึกๆของเขาเนี่ยนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขา เขาไม่อยากจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณเนี่ย อ่า ทีแรกนึกว่าเป็นเพื่อนฝูงที่คอยสกัดไม่ใช่เลยนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่อยากจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณ เขาอยากจะเป็นแค่คนคนเดียว อ่า พระราชาถือเหรียญ อยากจะเป็นหนึ่งเดียวนะคะ อยากจะเป็นคนเดียว Judgment อยากจะเป็นคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ได้ร่วมเดินทางแล้วก็วางแผนสิ่งต่างๆนะคะ ร่วมกับชีวิตของคุณนะคะ เขาไม่อยากเป็นตัวเลือกของคุณนะ เขาอยากจะเป็นแค่คนคนเดียวนะคะ ที่คุณเลือกนะคะ อ่า The World นะคะ อยากจะเป็นคนที่เพียบพร้อมให้กับคุณนะคะ อยากให้คุณเลือกนะคะ อืม The Chariot นะคะ เพราะว่าคุณยังเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาไม่มีความแน่นอนให้เขา เขาอยากได้ความแน่นอน อืม พระราชาถือดาบ ฟันธงไปเลยนะคะ เขาอยากให้คุณฟันธงมาเลย ว่าคุณจะเลือกเขานะคะ อ่า อัศวินถือดาบ เขาพร้อมอยู่แล้วนะ ที่จะฝ่าฟันนะคะ แล้วก็ต่อสู้เคียงข้างคุณนะ แต่ว่าขอให้คุณเนี่ยฟันธงเถอะนะ The Sun ขอให้คุณฟันธงแล้วก็พูดถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่สดใสเพียงแค่เขากับคุณแค่สองคนเท่านั้น นี่คือสิ่งในใจจริงๆที่เขาอยากจะบอกกับคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีกุมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้ที่คุณดิวด้วยนะคะ มีความสำคัญมากพอกับคุณ คุณก็ลองเลือกดู แต่ว่าถ้ายังไม่ใช่คุณก็ยังมีโอกาสเลือกนะจ๊ะ